สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วค่ะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนนักเรียนไปทำกิจกรรมร่วมกันอีกแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสาม แล้วก็มีอีกหนึ่งหน้านะคะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด เด็กๆอาจจะดูว่าเยอะแต่ไม่เยอะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือกิจกรรมแรกนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ให้เด็กๆหยิบดินสอแล้วก็ยางลบขึ้นมาด้วยนะคะ กิจกรรมฝึกทักษะค่ะ หน้านี้ง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นการสำรวจนะคะ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของนักเรียน แล้วก็บันทึกลงในตารางค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยทำเป็นประจำหรือว่าเป็นบางครั้ง หรือนักเรียนไม่เคยทำเลยนะคะ ข้อแรกมาดูกันเลยค่ะ ดื่มนมสดอย่างน้อยวันละหนึ่งกล่อง นักเรียนดื่มทุกวันไหม หรือว่าดื่มเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยดื่มเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกลงไปในช่องที่นักเรียนปฏิบัตินะคะ ข้อที่สองค่ะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว อาจจะไม่ได้นับ ประมาณค่ะ ลองประมาณดูว่าจะถึงแปดแก้วไหมคะ น้ำที่นักเรียนดื่มในแต่ละวันนะคะ หรือมากกว่านั้นนะคะ เป็นประจำบางครั้งหรือไม่เคยทำค่ะ ก็ให้นักเรียนกาที่ช่องที่นักเรียนปฏิบัตินะคะ ข้อที่สาม รับประทานอาหารรสจืด ทานเผ็ดไม่ได้ ชอบของจืดๆได้ค่ะ ไข่เจียว ไข่ดาว หมูทอดนะคะ แกงจืด เต้าหู้หมูสับนะคะ แล้วแต่นักเรียนรับประทานอะไรค่ะที่บ้าน เป็นประจำ เป็นบางครั้งหรือไม่เคยทำค่ะ บางคนจะไม่ชอบทานเผ็ดเลยนะคะ ต่อไปสี่ รับประทานอาหารชนิดเดียวซ้ำๆ ตอนเช้าไข่เจียว ตอนเที่ยงไข่เจียว ตอนเย็นไข่เจียว พอวันรุ่งขึ้นก็คงเป็นไข่เจียวนะคะ ซ้ำๆ ในแต่ละมื้อ หรือว่าทั้งวันนะคะ เป็นประจำ เป็นบางครั้งหรือไม่เคยทำค่ะ ต่อไป รับประทานอาหารที่ทิ้งค้างคืน กินไม่หมดละ เอาไว้พรุ่งนี้ไปกินต่อ ได้ไหมคะ ก็ได้นะคะ แต่ต้องผ่านความร้อนนะคะ เอาไปอุ่นไปเวฟก่อนนะคะ ถ้าของที่สามารถอุ่นหรือว่าเวฟได้นะคะ ต่อไป ด้านล่างนะคะ ข้อที่สอง สำรวจและก็สังเกตอาหารที่นักเรียนรับประทานในหนึ่งวันค่ะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ บอกชื่ออาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบในปริมาณมากๆ คือต้องใช้น้ำในการประกอบอาหารมากนะคะ อาหารมื้อเช้า นักเรียนรับประทานอะไร ข้าวไข่ดาว อ่า นักเรียนก็เขียนมา อาหารมื้อกลางวัน ขนมจีนค่ะ ขนมจีนครับ อาหารมื้อเย็น แม่แกงจืดเต้าหู้หมูสับ อ่า นักเรียนก็เขียนมานะคะ นักเรียนรับประทานอะไรไป แล้วดูสิคะว่าในแต่ละมื้อเนี่ย มีอะไรค่ะ มีแกงอะไร ที่มีส่วนประกอบของน้ำเนี่ย มากที่สุดนะคะ อาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากที่สุด ก็นักเรียนเขียนมานะคะ โอเคไหมคะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวสำหรับหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไป ไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไปก็คือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นกิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงนะคะ นักเรียนดูในภาพ ให้พิจารณาข้อมูลที่กำหนดก็คือภาพด้านล่างนะคะ แล้วก็ตอบคำถามข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง ซึ่งคุณแม่นะคะ พาลูกๆออกมาทานอาหารนอกบ้านนะคะ มารับประทานอาหารนอกบ้าน หรือว่าที่เรียกว่ามาปิกนิกนั่นเองนะคะ บรรยากาศก็สบายเนาะ อ่าลูกผู้หญิงถามคุณแม่ว่า คุณแม่คะ ทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ อ่าทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อด้วยคะ เด็กๆรับประทานอาหารครบสามมื้อไหมคะ โดยเฉพาะมื้อเช้านะคะสำคัญที่สุดก่อนมาโรงเรียนนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ลูกผู้ชาย อาหารอร่อยและก็อากาศดีมากครับอ่า แล้วคุณแม่ตอบลูกผู้หญิงว่าอะไร เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานสำหรับทำกิจกรรมนะคะ ที่ลูกถามว่าทำไมต้องรับประทานอาหารครบสามมื้อ แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ ถามว่าถ้านักเรียนไม่รับประทานอาหาร ไม่ทานอะไรเลยในหนึ่งวันนักเรียนอยู่ได้ไหม หิวไหมคะต้องดูต้องถามที่ตัวเราก่อนนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่หนึ่งค่ะ การรับประทานอาหารน้อยกว่าสามมื้อต่อวันนะคะ มีผลต่อร่างกายอย่างไรบ้าง นักเรียนว่ามีผลต่อร่างกายไหมคะ มีผลต่อร่างกายอย่างไร อ่าตอบมาได้เลยค่ะ ก็แสดงว่าถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหารครบทั้งสามมื้อ พลังงานที่เราจะนำไปใช้เพียงพอไหมคะ ไม่เพียงพอถูกไหมคะ และก็ทำให้เราขาดสารอาหารได้ไหมคะ ถ้าเรารับประทานอาหารไม่ครบสามมื้อ อาจได้นะคะ เด็กๆก็เขียนมาได้เลยค่ะว่าร่างกายจะได้รับพลังงานไม่เพียงพอต่อความต้องการ แล้วก็ร่างกายก็อาจจะขาดสารอาหารด้วยนะคะ แค่นั้นนะคะในการตอบ ร่างกายได้รับพลังงานไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ และร่างกายขาดสารอาหารได้นะคะ นั่นคือแนวการตอบสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สอง นอกจากอาหาร น้ำ และอากาศที่เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้วนะคะ นักเรียนว่ามีปัจจัยอะไรอีกบ้างคะที่สำคัญต่อมนุษย์ค่ะ ในการดำรงชีวิตอยู่คะ ตอบได้ไหม ยังจำลิงก์ที่ครูให้นักเรียนดูได้ไหมคะ ค่ะ ก็คือปัจจัยสี่นั่นเองนะคะ ปัจจัยสี่ที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญต่อมนุษย์นะคะ ปัจจัยสี่ข้อแรกก็คืออาหาร ซึ่งก็มีอยู่ในคำถามแล้วใช่ไหมคะว่านอกจากอาหารน้ำอากาศ และยังมีปัจจัยอะไรอีก ต่อไปก็จะเป็น เป็นอะไรคะ เครื่องนุ่งห่มนั่นเองนะคะ เครื่องนุ่งห่มมีความสำคัญยังไงคะ ก็เพื่อให้ร่างกายของเรามีความอบอุ่น หรือว่าช่วยปกปิดร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไป มีปัจจัยอะไรอีกคะ ที่อยู่อาศัย ถูกต้องนะคะ ที่อยู่อาศัยมีความสำคัญอย่างไร ก็ช่วยป้องกันอันตรายใช่ไหมคะ ช่วยป้องกันอันตรายนะคะเสร็จหรือยังคะ ต่อไป ปัจจัยอะไรอีก ปัจจัยสุดท้ายก็คือ ยารักษาโรคนั่นเองนะคะ นักเรียนเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็ต้องมียามารักษานักเรียนนะคะ ก็คือช่วยรักษาหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บป่วยของนักเรียนนั่นเองนะคะ ก็แสดงว่าปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ก็มีอยู่สี่ปัจจัยนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง อาหาร สอง เครื่องนุ่งห่ม สาม ที่อยู่อาศัย และ สี่ ยารักษาโรคนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสำรวจพฤติกรรมของนักเรียน แล้วก็กิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ